6 7 6 7
สวัสดีค่ะ
โอ้โห อะไรนะคะเอาใหม่สิ
เปียกสวัสดีค่ะ เดินมาลูกตรงนั้นเปียก
ตามที่
ตรงนั้นเปียกน้าตาได้วิ่งไหมคะ
ไปดูนะจ้าหนอนบานจ้าหนอนบาน
โอ้โห โหนบาร์เก่งมาก แล้วชาแล้วโหด
หนอนจุ่มจุดเดี๋ยวตาจะไปเลย
10 ถึง 20ยังคะ
จุด20แล้วให้มีให้มีให้อาม่าอยู่อ่ะให้อาม่าอยู่นะจ๊ะคือน่ะ
อ๋อดูนะชาปีนทางนั้นเหรอ
ไปทางไหนอ่ะ
แล้ว นะชาปีนเก่งมาก
ไปโกมดได้ไหมอ่ะ
อ๋อ
A few moments later.
มาค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรกันคะณชา โหนบาร์ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
โอเค โหนบาร์นะก่อนชูมือถ้าพร้อมก่อน เราจะโหนบาร์อันนี้นะคะณชาจะเอากี่วิ20 วินะ เอา10 วิก่อน10 วิแรกนะ โอเค2 3 4 5 6 7 8 9 10 5 6 7 8 9 10 เย้ ต่อไปปีนสไลเดอร์แล้วลื่นลงมาค่ะ
ไม่มีปัญญาค่ะ
มีโกรับไง
ไม่มีปัญญา
ตรงไหนคะ
ก็อยาก
มีสิเอาปีนขึ้นไปไม่หล่นหรอก ก็เหมือนสไลเดอร์บ้านนะช้าแหละ อ้าว จับ โอเค ขึ้นไปเลย
ตานี่นะไปบอก
สไลเดอร์เลย1 2 3ไป ไปค่ะ วู้ นะ
ทำได้ไปเรื่อยๆกันหน่อย
ณชาก็ทำได้อยู่แล้วเหรอ โอ้ เล่นอะไรจ๊ะ
มีมี
โอ้โห ได้ยินไหมเนี่ย
มีมียายนะป้าครับตอนนี้ค่ะ
อะไรนะ
ไปเยี่ยมมีค่ะ มี
<laughs> ไม่มีอยู่ไกลนะชา เรียกไม่ได้ยินหรอก